อยากเข้ามาใกล้ๆกัน ญาติโยมและเพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่าน ที่มาฟังธรรมะหรือมาฟังการบรรยายธรรมะหรือมาฟังเทศน์ ที่วัดสนามใน บางคนก็เข้าใจในคำพูด บางคนก็ยังไม่เข้าใจในคำพูด เพราะสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจนะเพราะว่าเรายังไม่เคยฟัง ไม่เคยชินหูเรา มันก็เลยไม่เข้าใจ ดังนั้นวันนี้ เป็นวันอาทิตย์ ที่เก้า มีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อาตมาก็จะพูดเหมือนเดิม พูดเหมือนกันทุกครั้งนั่นแหละ จุดหมายปลายทางมันแต่คำพูดนั้นบางทีก็เปลี่ยนไปบ้าง บางทีก็จำได้คำพูด เดิมๆไม่เหมือนกับเราพูดนะโมตัสสะ อันนะโมตัสสะนี่ใครพูดอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันทั้งนั้น <coughs> แต่คำพูด เรื่องวิธีปฏิบัติธรรมะนั้นไม่เหมือนกัน แต่คนไหนถนัดเรื่องใดก็นำเรื่องนั้นมาพูด สำหรับตัวของอาตมาหรือตัวของผม คิดว่า ทุกคนทำได้อย่างนี้ มันก็เลยคิดเห็นแต่เรื่องเดียวเท่านั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องอริยสัจนี่เป็นของจริงท่านว่าอริยสัจสี่ทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคสี่ข้อ แม้จะไปพูดที่ไหนท่านก็ต้องพูดเรื่องอริยสัจสี่ทั้งนั้นพระพุทธเจ้า ของเรา แต่ท่านพูด บางทีก็พูดเรื่องทุกข์ บางทีก็พูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทบางทีท่านก็พูดเรื่องอริยสัจ บางทีท่านก็พูดเรื่องอายตนะสิบสอง หรือขันธ์ห้า รวมความแล้วก็เช่นเดียวกัน แต่อาตมานั้นเป็นผู้ไม่มีปัญญามาก คือไม่ได้ศึกษามาก มันเลยไม่มีความรู้มาก แต่รู้ได้วิธีที่จะนำปัญหา มาแก้ปัญหานั่นเอง คือว่านำปัญหาที่มาแก้ปัญหานี่หมายถึงแก้ความผิดพลาดของเรานั่นเอง คนเราทุกคนมันต้องมีความผิด พลาดบ้าง มีผิดบ้างถูกบ้าง การกระทำมานั่นน่ะ คนโบราณท่านจึงสอนเอาไว้ว่า ความผิดเป็นครูแต่อย่าทำผิด คำว่าความผิดเป็นครูแต่อย่าทำผิดนี่มันทุกคนต้องทำผิดมา ไม่ใช่จะถูกทั้งหมดเลย มันต้องมีผิดบ้างถูกบ้าง ความผิดนั้นเราจดจำเอาไว้แต่ความถูกต้องนั้นเราต้องส่งเสริมไป ความผิดนั้นต้องจำให้มันดี จำแล้วจะมาทำไม จำเพื่อจะแก้ความผิดนั่นเอง ถ้าเราไม่จำความผิดไว้เราก็เลยไม่ได้แก้ความผิดของเราเป็นอย่างนั้น เราจะไปเข้าใจว่าจะถูกต้องทั้งหมดมันไม่ได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน พระองค์ เป็นผู้มีปัญญามาก พูดให้ฟังเพียงหัวข้อ เป็นบทเรียนของพระองค์มากที่สุดเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้ว เป็นพระอรหันต์ออกมาใหม่ๆยังไม่เคยเทศเคยสอนใครทั้งหมดเลย มาพบเอากับ อุปกาสีวกคนหนึ่ง พระองค์ก็พูดให้ฟังตามตรงอุปกาสีวกคนนั้นก็เลยฟังไม่ได้ แต่อุปกาสีวกคนนั้นแสวงหาพระพุทธเจ้า แสวงฟังธรรมะจากสัตตบุรุษ เพื่อทำตัวให้พ้นไปจากความทุกข์นั่นเอง พอดีพระพุทธเจ้าท่านพูดตรงไปตรงมาเกินไป ท่านก็พูดให้ฟังตามตรงว่า พราหมณ์คนนั้นถามพระพุทธเจ้าท่านอยู่สำนักไหน เป็นลูกศิษย์ของใคร ครูบาอาจารย์ของท่านสอนธรรมะเรื่องไหน ให้ พระองค์ก็เลยบอกว่าเราไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของใคร ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่สำนักไหน ไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์ของเรา เรารู้เองเห็นเองเข้าใจเอง นักบวชคนนั้นหรืออุปกาสีวกคนนั้นก็ได้แต่แลบลิ้นเท่านั้นเอง นี่ อันนี้แสดงว่าความผิดเป็นครู แต่อย่าทำผิด ดังนั้นคนผู้ที่มีปัญญามากต้องพูดอ้อมค้อมแต่ตัวอาตมาไม่มีปัญญา ก็พูดให้ฟังอย่างที่ตัวเองเคยประสบพบเห็นมานั่นเอง ดังนั้นความผิดพลาดนั้นจึงมีมากทุกคนแม้เส้นทำนาทำสวนก็ยังมีความผิดเช่นเดียวกัน พูดถึงว่าทานอาหารทุกวันทุกวันก็ยัง ยังมีความผิดพลาด ถ้าไม่ผิดพลาด ฟันของเรามันขบลิ้นเราก็ยังได้ บางทีกินอาหารเข้าไปก้ามันปักคอเราก็ได้เพราะความผิดพลาดทั้งนั้นสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นการศึกษาธรรมะศึกษารอบด้านได้ ศึกษากับบุคคลผู้ที่เสมอเราก็ได้ ศึกษาผู้ที่มีความรู้เหนือเราก็ได้ ศึกษากับบุคคลผู้ที่ยังไม่มีความรู้เสมอเราเรียกผู้ต่ำกว่าเราก็ได้ ดังนั้นทั้งสามคนนี้จึงเป็นครูของเราได้ทั้งหมดเลย ถ้าเรารู้จักศึกษา ถ้าเรารู้จักเอามาใช้ได้ แต่เราไม่รู้จักเอามาใช้ได้ก็ถือว่าคนนั้นผิด คนนี้ถูก คนนั้นไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นแปลว่าเรายังไม่ได้ดูตัวเรา คือยังไม่ได้ตัวตาตัวเรานั่นเอง ที่นำมาเล่าสู่ฟังในวันนี้ก็เพื่อเตือนจิตสกิดใจของพวกเรา ให้พวกเราได้มาแก้ปัญหาตัวเรานี้เอง ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนแล้วสอนสอนแล้วสอนให้ทุกคนแก้ปัญหาตัวเองให้มาก อย่าไปแก้ปัญหาคนอื่นให้มาก ถ้าไปแก้ปัญหาคนอื่นมากมันชอบจะเป็นคนลืมตัวท่านว่า ถ้าแก้ปัญหาตัวเองมากแล้วมันจะไม่ได้ลืมตัว ตัวอาตมาหรือตัวของผมเองเคยพูดอย่างนี้ว่าอายุสี่สิบหกปี จึงจะเข้าใจสัมผัสกับตัวเองได้ เคยพูดเคยสอนคนอื่นได้ สอนได้สบายแต่ตัวเองนี่สิ มันสอนยาก ดังนั้นจึงไม่รู้จักตัวเอง เมื่ออายุสี่สิบหกปีมานี่แหละเราทุกคนทำได้อย่างนี้ พูดใกล้ๆ ทุกคนไม่ต้องการความทุกข์ทำไมว่าทุกข์เกิดขึ้น ก็เพราะเราไม่รู้นั่นเอง เพราะเราเห็นว่าสิ่งนั้นแหละคือความสุข สิ่งที่มันทุกข์ เราก็เลยไม่ได้แก้มัน ดังนั้นมองเห็นคนอื่นเนี่ยไม่พอใจสมมุติเอานะ พอดีเห็นหน้าบุคคลที่ยังไม่ชอบใจนั่นแหละ มันติดแล้วทั้งตัวเรา เราก็เลยว่า ต้องเอาชนะคนนั้นพยายามพูดให้คนนั้นไม่เป็นยังไงเราเลยมันได้มาแก้ตัวเรา แสดงว่าเราไม่ได้ศึกษากับธรรมชาติจริงๆบางคนฟังเสียงพูดเฉยๆยังไม่ทันได้ยินเห็นหน้าเสียงดังมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่พอใจแล้ว ทุกคนต้องมีอย่างนี้ ตัวอาตมาหรือตัวของผมมีอย่างนี้ จึงเอาความจริงมาเล่าให้ฟังอันเนี้ยทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าทุกข์ ต้องกำหนดรู้เนี่ย สมุทัยทำให้ทุกข์เกิดเนี่ยเราพูดกันได้แต่ทุกการเคลื่อนไหวนี่ต้องกำหนดรู้อันนี้ก็เป็นธรรมดา บัดนี้ทุกข์มันไปยึดไปถือนั่นเราไม่รู้มันเลย เราไม่ได้กำหนดมันมีแต่เพียงมันทุกข์แล้วก็คิดอยากไปเอาชนะมันทันทีเลยนี่ อันนี้แสดงว่าเราลืมตัวเรา เลยไม่ได้เป็นบทเรียน ดังนั้นการศึกษาธรรมะอย่างที่ตัวของผม หรือตัวอาตมาพูดนี่ ศึกษาอยู่ที่ไหนก็ได้ ศึกษากับพระกับเณรก็ได้ ศึกษากับบิดามารดาก็ได้ศึกษากับครูบาอาจารย์ก็ได้ ศึกษากับเด็กๆก็ได้ ให้ว่าศึกษาได้ทุกเพศทุกวัยทีเดียว ดังนั้นจึงเตือนแล้วว่าศึกษากับสิ่งที่รอบตัวเรา คนผู้ที่มีความรู้เหนือเราก็เป็นครูเราได้ คนที่มีความรู้พอเสมอเราก็เป็นครูเราได้ คนที่ไม่มีความรู้ต่ำกว่าเราไป ไม่มีความรู้เท่าเรานะแต่ความรู้คนนั้นต่ำกว่าเราไปเราก็ศึกษาได้ถ้าเรารู้จักวิธี ดังนั้นเรื่องนี้ที่จะนำมาเล่าสู่ฟังในวันนี้ก็เพราะประสบการณ์มาอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อมันไม่พอใจปุ๊บ เราต้องรีบมาดูตัวเรา นี่การแก้ปัญหาเรื่องนี้แต่ทุกคนไม่ต้องการ เมื่อไม่ต้องการทำไมมันโกรธขึ้นมาก็เพราะเราลืมตัวเรานั่นเองลืมใจเรา ไม่ได้มองตัวเราไม่ได้มองใจเราไปมองหน้าคนที่เป็นศัตรูกับเรานั้น แต่ความจริงมันเข้ามาถึงเราแล้ว อันนี้แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนสมุทัย ทำให้ทุกข์เกิด ตัวคิดน่ะเป็นตัวสมุทัย มันเป็นแม่เหล็กสักนิดหนึ่งเรียกว่าอุปาทาน ดังนั้นเคยพูดกันไว้ฆ่าแม่เหล็กนี้เสียซะ ฆ่าแม่เหล็กนี้เสียสาให้มันหมดไปแล้วบัดนี้มีเหล็ก เราดึงแม่เหล็กไปเหล็กเศษเหล็กเหลือมันจะไม่ดึงเข้ามาเลย บัดนี้เราไม่ได้เอาแม่เหล็กนี้ไปฆ่าหรือไม่เอาไปสโลมยาดึงแม่เหล็กนี้ไปเหล็กเศษเหล็กเหลืออยู่ที่ไหนมันจะเข้าไปติดไป ติดแล้วก็ดึงไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าพาลาหาเวปัญจขันธา มันเป็นภาษาบาลีอันนี้ ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อนะพาลาหาโลจะปุคโล บุคคลผู้แบกของหนักพาไป คนเราทุกคนมันแบกภาระหนักจริงๆ แต่ภาระเรื่องขันธ์ห้ารูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คือภาระหนักมันเข้าไปยึดตัวสมุทัยนี่เอง เราไม่ได้มองตัวสมุทัยนี้สักทีเลยอาตมาอายุสี่สิบหกปียังได้รู้เรื่องนี้ขึ้นมาดังนั้นจึงจะพูดแต่เรื่องเดียวเท่านี้จึงว่าตัวเองรับรองว่าทุกคนต้องเป็นอย่างนี้ ไม่พอใจกับสิ่งนี้แต่ทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้ ก็เพราะเราไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจสิ่งนี้นั่นเอง ดังนั้นพวกท่านมาที่นี่ เนี่ยเป็นผู้มีปัญญาทั้งนั้น บางทีอาจจะ ได้ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ส่วนมากนะ ตัวอาตมาได้เขียนหนังสือไม่เป็นอ่านหนังสือไม่ได้ แต่เคยคิดเอาไว้ว่าจะพยายาม กับสิ่งนี้ให้ได้เคยคิดเอาไว้ นี่แหละการทำบุญ ก็ไม่รู้จักบุญ เมื่อไม่รู้จักบุญแล้วจะเอาบุญได้ไหมไม่ได้ แต่เราทำบุญอยู่แต่สร้างบาปกรรมขึ้นมาเนี่ยเป็นอย่างนั้น เคยพูดให้ฟังครั้งหนึ่งทำมหากฐินเนี่ย ไปถวายพระ แต่แม่บ้านพูดให้ไม่พอใจเลย ตกเย็นมาพูดกับแม่บ้านแม่บ้านเขาโอ้ทำไมตกนรกแล้วนะเขาว่าอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นของจริงเราคิดว่าจะพูดกับเขาอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้แสดงว่าเราไม่ได้ดูที่ตัวของเรา เขาไม่ตกด้วยเขาว่าอย่างนี้แหละทำบุญก็ยังเป็นบาปอยู่ เมื่อไม่รู้จักบุญเอาบุญไม่ได้จริงๆเรื่องนี้นี่แหละ บุคคลที่มาสอนเราเรื่องนี้นะเดี๋ยวถึงเขาจะมีอายุน้อยก็ตาม ถึงเขาจะไม่มีความรู้ก็ตามถ้าเขาพูดถูกแล้วควรที่จะเอามาศึกษาตัวเราคราวนั้นเป็นเรียกว่า เป็นเป็นภรรยาก็ได้เป็นเมียก็ได้นะ แต่อาตมารับฟังทีเดียวโอ้นี่ถูกแล้ว แม้เราทุกคนเดียวเขาไม่ได้ทุกข์ด้วยเรา เนี่ยทุกข์เราตกนรกทางเป็น แต่เราไม่รู้นรกจะหลีกนรกได้ไหมหลีกไม่ได้ แต่เราไม่รู้จักบุญจะเอาบุญได้ไหมเอาไม่ได้แต่เพียงว่าเราทำบุญเท่านั้นเอง มันเป็นซื้อของบุคคลที่ไม่มีทุกข์เท่านั้นเองตั้งแต่บัดนั้นมา มีกำลังใจมากขึ้น นึกว่าเอาแหละถ้าเอาสิ่งเอาชนะสิ่งนี้ไม่ได้ก็ไม่มีวันที่จะเลิกกันได้คิดตั้งแต่บัดนั้นมา อาตมาคิดมาแต่เริ่มคิดมาตั้งแต่นานแล้วว่าจะเอาชนะความโกรธไม่ได้แต่มันไม่รู้วิธีมัน พอดีคนมาพูดไม่พอใจ มันติดเลยทางนี้ ดังนั้นวิธีที่อาตมาพูดนี่ง่ายๆ อยู่ที่ไหนก็ได้อันนี้เป็นเรื่องแรกแต่ว่าต้องทำบ่อยๆนะ เราต้องไปประสบการณ์มันบ่อยๆพอได้มันคิดขึ้นมาไม่พอใจเราก็ต้องมาดูใจเรา แต่เมื่อเรามาดูใจเราก่อนเสียแล้ว คนที่พูดให้เราไม่พอใจมันไม่เข้ามาใกล้เลยมันเป็นสโลมเรียกว่าเอายามาสโลมไว้ก่อน เหมือนกับที่ว่าเอายามาสโลมเนื้อเราไว้ปิงมันจะไม่ติดเราเลย ถ้าเราไม่มียากันมันปิงมันจะเข้ามาดูดเอาเนื้อเราจริงๆดังนั้นความยึดความถือเนี่ยสำคัญที่สุด ที่อาตมานำมาพูดให้ฟังอันนี้เป็นหญ้าปากคอกมัน ถ้าหากไม่รู้เรื่องนี้แล้วจะไม่มีวิธีแก้ได้เลย แม้จะทำบุญให้ทาน ก็ทำได้แต่ยังไม่รู้เข้าใจว่าบุญนั่นคืออะไรบุญคือสลัดสิ่งนี้ได้นั่นแหละบุญแท้ๆเนี่ย ศีลก็เหมือนกันถ้าหากสลัดสิ่งนี้ไม่ได้จิตใจจะไม่เป็นปกติ เมื่อจิตใจไม่เป็นปกติแล้ว แสดงว่าเราไม่มีศีลเลย อันนี้เป็นวิธีง่ายๆอยู่ที่ไหนก็ได้ เด็กก็ทำได้คนแก่ก็ทำได้จะเป็นคนชาติใดภาษาไหนถือศาสนาไหนก็ได้เรื่องนี้ อันนี้แหละถ้าหากเราทำจุดนี้ได้แล้วเราไปอยู่กับสังคมใดก็สบาย ทำการทำงานไปตามหน้าที่เท่านั้นเอง บุญมากที่สุดคือรู้อันนี้ บาปมากที่สุดคือไม่รู้สิ่งนี้ นี่คำว่าอันนี้เป็นคำเดียวกันนะบุญมากที่สุดคืออันนี้ทำไมคือรู้จักวิธีปลดเปลื้องอันนี้ออกได้ นี่ว่าปลดเปลื้องออกได้ก็เป็นบุญเราแล้วเนี่ยเริ่มเข้าต้นทางแล้วเราจะเห็นทางเดินไปหาพระพุทธเจ้า บาปมากที่สุดคือเราไม่รู้วิธีแก้ตัวนี้นี่เอง ใครพูดอะไรเข้ามามันมืดตึบเรียกว่าปีศาจ นี่ว่าพญามารก็ได้ ถ้าหากว่า เราทำทีเดียวมันเสร็จไหมไม่เสร็จเลย เพราะมันรอบด้านเราอยู่เสมอเนี่ยมันรอบด้านเราศึกษาธรรมะกับธรรมชาติมันจริงๆเมื่อเรารู้จักรอบด้านเราแล้ว เราก็เห็น เห็นสิ่งที่พอใจ มันก็เป็นทุกข์อย่างนั้น ไม่พอใจมันก็เป็นทุกข์อย่างนี้ ไปไหนมาไหนเราก็รู้แม้จะไปด้วยกันสองคนต้องมี พูดขึ้นมาให้ฟังทันทีคนนั้นเขาชอบเรื่องนั้น เขาต้องแสดงเรื่องนั้นแต่เขาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นแหละคือทุกข์ แต่สิ่งที่ชอบใจนั่นแหละคือทุกข์ ดังนั้นเอาของให้คนก็เหมือนกันเราต้องการเอาของสิ่งนี้ให้บุคคลนั้น แต่บุคคลนั้นไม่รับ เราก็ทุกข์อีกแล้วนี่เป็นอย่างนั้นบัดนี้เมื่อเราเอาของสิ่งนี้สิ่งที่เราชอบใจให้คนนั้นคนนั้นมันรับไปแล้วก็พอใจทุกข์ทั้งสองอย่างเลย ให้เขาจะทุกข์ทั้งสองอย่างเลยพระพุทธเจ้าท่านวางเป็นกลางๆเมื่อเราต้องการเอาของสิ่งนี้ให้คนนั้นเนี่ยเขาจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ เพราะเราให้เฉยๆให้เปล่าๆให้โดยไม่คิดมูลค่าอะไรเลยพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ ตามปกติ หรือ ผู้ที่ไม่มีปัญญาเรียกว่าปุถุชนนั่นเอง เมื่อเราของสิ่งนี้ให้คน เราชอบกับสิ่งนี้แหละเอาของสิ่งนี้ให้คนนี้เมื่อคนนั้นไม่รับเสียใจแล้วนี่ เสียใจแล้วเป็นทุกข์เลยบัดนี้บัดนี้เราเอาของสิ่งที่ไม่พอใจนะให้เขา เขาก็ไม่เอาก็ทุกข์อีกแล้วเนี่ยเป็นอย่างนั้นดังนั้นคำพูด หรือว่า เขาทำอะไรให้เราทุกอย่างนั่นแหละเราต้องมองภาวะจิตใจอยู่เสมอ เป็นคนไม่ลืมตัวการพัฒนาตัวเองเนี่ย พัฒนาใกล้ๆหรือการแก้ปัญหาตัวเองก็แก้ปัญหาใกล้ๆหรือความผิดพลาดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละอยู่ที่ตรงนี้เอง มีทุกคนทีเดียว สำหรับ ปุถุชนเว้นแต่พระเดียเจ้าแต่พระเดียเจ้าก็มีเหมือนกันแต่พระเดียเจ้าท่านฝึกหัดดัดนิสัยได้ท่านรู้จักวิธีกลไกและเทคนิคของมัน รู้จักวิธีเอาชนะได้เท่านั้นเอง ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนเราสอนเราสอนแล้วสอนอีกสอนแล้วสอนอีกให้ทุกคน พยายามดูใจท่านว่า เราก็เรียกว่าสติความระลึกได้ พวกเรามาพูดกันที่นี่ให้รู้สึกตัวให้รู้สึกใจเนี่ย มันก็เลยไปเข้ากันได้กว่ากับมีสติความระลึกได้นี่เองถ้าคนใดไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกใจแล้วแล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัวไป มันก็เลยไปเป็นทาสของความหลงผิด มันตัวสมุทัยเนี่ย ให้เรารู้มันมันคิดปุ๊บออกไปให้เราเห็นให้เรารู้ทันที เมื่อเราไม่เห็นไม่รู้มันก็ไปเอาเรื่องอื่นขึ้นมา เราก็เลยทุกข์ ตัวสมุทัยเนี่ยมันมีพร้อมทุกอย่าง มันมีทั้งหมดเลย มันไปจับเอาสิ่งใดมาแต่มันไม่ได้จับด้วยมือพอได้ไปยึดเข้ามา อาตมาเคยทำให้ดู มือเราเปล่าๆเนี่ยเอาเหรียญวางใส่มือคว่ำลงมาอย่างนี้มันหล่นเลยทีเดียว บัดนี้คนที่ยังไม่สลาดนะเอาเหรียญวางมันยังจับอย่างนี้มันไม่วางเลย เพราะตัวนั้นมันยึดมันถือดังนั้นเมื่อเราเห็นแล้วเข้าใจแล้วเราก็วางได้เหมือนกันทุกคน ดังนั้นคนจะทำบาปทำกรรมก็ตามไม่ทำบาปไม่ทำกรรมก็ตามถ้าหากไม่มา ทำงานกับจุดนี้แล้ว ซื่อว่ายังไม่เข้าใจหลัก คำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนมาก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ตามจุดนี้แหละเป็นเริ่มต้นอาตมาเข้าใจเรื่องนี้มาโอ้นี่คำสอนของพระพุทธเจ้าเริ่มต้นที่สุด ฟังอาตมาพูดนี่บางคนไม่เข้าใจเพราะมันสลับซับซ้อนเนี่ยเราไปเอาบุญ บุญนั้นอยู่ที่ไหน ไม่รู้บุญเลยตัวอาตมานึกว่าตายแล้วจึงจะเอาบุญ ไม่รู้เลยแล้วจะได้ไหมบุญได้แต่มันไม่ได้คำว่ามันไม่ได้ทำไม มันไม่ได้เพราะเราเอาไม่เป็น ถ้าเรารู้แล้วบุญเอาเป็นได้ ถ้าเรายังไม่รู้เอาที่นี่ เมื่อทำบุญแล้วมันสบายใจจับหลักการที่สบายใจนั่นแหละไว้ให้มันดีเมื่อมีคนมาพูดให้เราเราก็รีบทิ้งซะ มาจับหลักการที่สบายใจนี่อยู่เสมอไปก็เป็นบุญได้ถ้าหากว่าเราไปทำบุญ เงินสักร้อยสักพันสักหมื่นสักแสนเป็นล้านก็ตามนะ ถวายพระแล้วสบายใจเมื่อมีคนมาพูดให้เราเกิดไม่สบายใจแสดงว่าบุญไม่มีแล้ว บุญหมดแล้วเปรียบให้ฟังหลายครั้งหลายหนเราปลูกบ้านหลังหนึ่ง สวย ไม่มีที่ตำหนิ แล้วก็มีน้ำมันเชื้อเพลิงสาดลงไป มีไม้ขีดก้านเดียวจุดเป็นไฟ ขีดเป็นไฟแล้วเอาไฟไปติดน้ำมันเชื้อเพลิง ไฟจะไหม้บ้านหลังนั้นสุดเสร็จเลยเมื่อไฟไหม้บ้านหลังนั้นเสร็จแล้วจะอยู่บ้านหลังนั้นได้ไม่ได้ แดดออกไปอยู่ที่นั่นก็คายมันเป็นเท้าขึ้นมาถ้าฝนตกไปนั่งอยู่ที่นั่นก็เปียกเพราะมันไม่มีที่บัง อันนี้ก็เหมือนกันการทำบุญให้ทานนะจะทำเท่าใดก็ตามดีแล้วแต่มันไม่มีประโยชน์กับตัวของเราเท่านั้นเอง ดังนั้นตัวของเราตัวนี้แหละเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ที่นำมาพูดให้ฟังนี่ถ้าหากว่าต้องการจะแก้ปัญหาทุกอย่างต้องแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน เมื่อแก้ปัญหาตรงนี้แล้ว การเดินทางของเราก็จะ ไปได้โดยสะดวกสบาย เพราะเราแก้ปัญหา ข้อต้นได้แล้วข้อที่สองก็แก้ได้ข้อที่สามก็แก้ได้มันก็แก้ได้เป็นเปราะเป็นเปราะไปสิ่งที่รอบตัวของเรา ดังนั้นการฟังเทศน์ฟังธรรมนั้นเข้าใจจริงอยู่ แต่เรายังไม่รู้จักวิธี ดังนั้นจึงให้ทำวิธีการเคลื่อนไหวของตัวเราอย่างนี้ แต่ตัวจิตใจนั้นเราจะไปเคลื่อนไหวมันไม่ได้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เรามาเคลื่อนไหวตัวนี้เราทำได้พอเรารู้สึกตัวนี้ ก็หมายถึงว่าเรารู้สึกตัวจิตใจมันคิดขึ้นมาเราก็รู้ได้ เมื่อเราไม่รู้สึกตัวนี้แล้วเราไปอยู่กับ จิตใจมันคิดมันก็ลากเราไปทันทีเลย นี่ตัวสมุทัยทำให้ทุกข์เกิด ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าทุกข์ต้องกำหนดรู้สมุทัยต้องละเราละมันไม่ได้ เพราะมันมีอุปทานอยู่แล้ว คำว่าอุปทานก็หมายถึงว่าเราไม่รู้มันนั่นเอง มรรคต้องเจริญเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านสอนมรรคต้องเจริญเจริญก็ต้องทำให้มาก เหมือนกับเราหาเงินเนี่ยถ้าหาน้อยมันไม่พอต้องหามากๆหามากๆมันก็ได้มากเราต้องเจริญนิโรธก็แปลว่าทำให้แจ้งทันวัน ทำให้แจ้งก็เพราะเราเคยทำความเคยชินของมันก็โอมมันมาอย่างนี้มันมาทางหูบ้างมาทางตาบ้างมาทางไหนก็ตามและมันจะเข้ามาทุกด้านทีเดียวดังนั้นเรื่องปีศาจมันรอบตัวของเราหรือกิเลสมันรอบตัวของเราหรือของสิ่งที่ชั่วร้ายเนี่ยมันรอบตัวของเราเมื่อเราปล่อยตัวเมื่อใดมันถลำเข้าไปในที่ชั่วเมื่อนั้น เมื่อเราปล่อยใจเมื่อใดมันถลำเข้าไปในที่ชั่ววันนั้น ในขณะที่เรามีสติหรือมีความรู้สึกตัวตื่นตัวตื่นใจอยู่ปีศาจมันเข้ามาใกล้ไม่ได้เหมือนกับเราจุดไฟเนี่ย เมื่อมีความสว่างอยู่แล้วความมืดไม่มีเลย พอดีไฟดับปุ๊บความมืดมันเข้ามาทันที ดังนั้นคนทำบุญก็ตามวันนี้ก็ต้องพูด ไม่ใช่พูดหนักหรอกพูดความจริงให้ฟังแต่บางคนจะหาว่าพูดหนักนะไม่ใช่พูดหนัก แต่พูดความจริงให้ฟังคนไม่ชอบแต่ความจริงคนชอบความจริงอยู่แล้วแต่ว่าพูดความจริงให้ฟังฟังไม่เข้าใจเขาเลยไม่ชอบ บาปกรรมทั้งหมดนั้นนะไม่มีคนอื่น ไม่มีผีไม่มีเทวดามาทำให้เราเลย เราทำเอง แม้บุญก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครมาทำให้เราเลยเราทำเองแต่ให้เรารู้วิธีเท่านั้นเองถ้าหากเราไม่รู้วิธีแล้วเราจะไม่รู้ทิศทาง ดังนั้นตัวของผมเนี่ยเคยทำบุญมามากพอ
สมควรเคยรักษาศีลมาตั้งแต่อายุสิบกว่าปีเป็นหนุ่ม ไปรักษาอุโบสถศีลกับคนเฒ่าคนแก่ไม่รู้เลยศีลนี่หมายถึงอะไรไม่รู้เลยก็ไปรักษาศีลอยู่ในตำรา ไม่เคยดูใจตัวเราเลยความจริงรักษาศีลทั้งหมดนะมาดูที่ใจนี่เสร็จงานทีเดียวเนี่ย ศีลห้าศีลสิบศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคน
รักษาใจแล้วมันรักษาศีลในตำรา มันดีแล้ว รักษาศีลในตำราเรียกว่าสังคมเท่านั้นเอง แต่ตัวจริงแล้วมาดูที่ใจนี่เองดังนั้นวันนี้จึงจะขอแนะนำให้พวกเรา เอาไปใช้ทดลองดู ถ้าหากมันผิดไปจากที่นี้เราถือว่าตัวของอาตมานี่ความจริงใจไม่มี มาพูดโกหกลอกลวงญาติโยมเพื่อนภิกษุสมณเณร แม้ตัวเองยังไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจ แล้วจะไปสอนคนอื่นได้ทำไม ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนก่อนที่จะไปสอนคนอื่นและแนะนำคนอื่นนั้นตัวเองทำให้ถูกต้อง และคล่องแคล่ว สำนิสำนานคนอื่นก็ทำได้ถ้าหากเราทำไม่เป็นแล้วจะไปสอนคนอื่นตัวเองก็ทำไม่ได้ยังไงเขาเรียกว่าคนอวดดีไม่มีดีในตัว คนอวดดีพูดได้แต่ทำไม่ได้ อาตมาเคยพูดให้ฟังเคยทำความสงบนี่ทำได้ใครต้องการมาศึกษาอาตมาสอนให้ได้ รับรองบอกว่าไม่ให้เกินสามสิบวัน เรื่องเข้าตัวแข็งเนี่ยไม่เกินจริงๆแต่ว่าคนนั้นทำแล้วจะไม่เจริญ จะเสียสติหรือมันจะเสื่อมไปมันจะทื่อ มันจะทื่อมันสมองนี่จริงๆเป็นอย่างนั้น เพราะว่าพอได้เข้าไปแล้วมันลืมตัวไป แต่วิธีนั้นมันก็ดีแต่มันมันแต่ไม่ไม่ใช่เป็นวิธีนี้แต่วิธีนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับวิธีนั้นดังนั้นคนฟังแล้วถ้าไม่ขึ้นตั้งแต่ต้นมันจะไปปลายได้ไหมอันนั้นเป็นเรื่องคำพูดของคน สมมุติให้ฟังเราอยู่ที่มืด เราไม่ได้จุดตะเกียงมันก็มืดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาพอดีเราอยู่ที่มืดมามีไม้ขีดไฟจุดปุ๊บเข้าไปแล้วมืดมันหายไปเองดังนั้นความผิดพลาดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเราต้องมาจับจุดนี้บาปกรรมทั้งหมดมันจะค่อยหายไปหายไปหายไปเพราะเรามีความสว่างแล้ว ดังนั้นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยรวมแล้วอาตมาเข้าใจว่าเรื่องสำคัญคือเรื่องจิตใจ เราทุกคนก็คงได้เคยได้ยินได้ฟังมาว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะการทำทางจิตทางใจ แต่อาตมาก็ฟังมาอย่างนั้นแต่ไม่รู้เลย ไม่เข้าใจเลยเมื่อมาเข้าใจแล้วมันง่ายนิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ความว่าง่ายนิดเดียวเนี่ยแต่ไปทำมันก็ยังยากอยู่นะ เพราะเราพอดีมันคิดปุ๊บเราเข้าไปในความคิดแล้วอย่าเข้าไปในความคิด เมื่อเราถอนตัวออกจากความคิดเมื่อใดแล้วเราจะรู้อันนั้นเป็นความคิด เป็นตัวสมุทัยมรรคบัดเนี่ยเราต้องพยายามทำตัวนี้ให้มากๆพอดีความเจริญมาทำให้แจ้งมันมาในขณะไหนเวลาใดเราก็จะรู้จะเห็นจะเข้าใจมันทันที เมื่อเราเห็นเรารู้เราเข้าใจมันทันทีแล้วเหมือนกับเราจุดตะเกียงปีศาจหรือ กิเลสหรือจะว่ายังไงก็ตามมันจะเข้ามาหาเราเราก็ต้องเห็นต้องรู้นี่ เพียงใกล้ๆกึดใจเดียวก็เข้าใจที่ฟังอาตมาพูดนี้ดังนั้นเราจะไปทำยังไงก็ตามต้องมาจุดนี้ จะไปรักษาศีลก็ต้องมาจุดนี้ จะไปทำกรรมฐานให้ความสงบก็ต้องมาจุดนี้ ไปเจริญวิปัสสนาให้เกิดปัญญาก็ต้องมาจุดนี้ถ้าไม่มาจุดนี้เราไม่มีทางไปสำหรับตัวของผม ดังนั้นความสงบที่อาตมาพูดนี่จะไม่ต้องไปนั่งสงบอยู่ที่ไหนความสงบคือหยุดการศึกษาหยุดวิธีหยุดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะสิ่งเดียวเท่านั้น เมื่อเรายังหยุดสิ่งนี้ไม่ได้ก็แสวงหาครูบาอาจารย์อยู่ตลอดเวลา เพราะเรายังไม่รู้นี่ เมื่อเรารู้แล้วจะไปหาทำไม ครูบาอาจารย์อยู่ที่ไหนใครเอาให้เราไม่ได้ เพียงแต่ท่านแนะแนววิธีให้ทำเท่านั้นเอง ดังนั้นวิธีที่อาตมาพูดนี้ คนใดทำได้ก็ถือว่านั่นแหละ คือบุคคลที่เข้าใกล้ กับพระพุทธเจ้าก็ได้หรือบุคคลที่เข้าไปใกล้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็ได้จะเป็นผู้หญิงก็ตามเป็นผู้ชายก็ตามเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ตามถือศาสนาไหนก็ตามแปลว่าพวกเข้าไปใกล้ ความสงบเข้าไปใกล้พระพุทธเจ้านั่นเอง พระพุทธเจ้าคือความสงบนั่นแหละ ไม่มีตัวไม่มีตนท่านทั้งหลายคงจะเคยได้ยินเมื่อพระวักกลิก ไปมองพระพุทธเจ้าอันรูปกายของพระองค์นั้นไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้า คือตัวความสงบน้นพระพุทธเจ้า ข้างหนึ่ง องคุลิมาน ตามล่าตามผาน